อโกนิมานะคะ ความสมบูรณ์ของเขานะคะ จะทำให้ส่งผลต่อการ ติดสี ของใบด้วยนะคะ ใบเขาจะได้มีความสดใสสวยงามนะคะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ เราเลี้ยงด้วยมือเรา เราปลูกด้วยมือเรานะคะ เพื่อนๆ ใส่ใจแล้วก็หมั่นดูแล เขา เขาก็จะเหมือนสิ่งที่มีชีวิตเช่นกันนะคะ การดูแลต้นไม้ต้องอาศัยความอ่อนโยน ความมีเมตตาเช่นเดียวกันนะคะ จากต้นนี้นะคะ ส่วนตรงกลาง ตรงกลางที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่ เขาก็จะมีสีที่สดใส แต่ยังมีความแข็งแรงยังไม่เท่าใบเดิมนะคะ ใบเดิมเขาก็จะแข็งแรงกว่าเขียวนะคะ แต่ความเขียวมีมากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ ก็จึงต้องเอายกเข้ามาผึ่งแดดนิดนึง ให้แสงส่องถึงนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดนะคะ เราต้องให้เอามาให้เขาได้รับแสงแดดบ้างนะคะ สีเขาก็จะสดใสอย่างนี้นะคะ
เราได้น้ำซาวข้าวที่เราล้างข้าวแล้วนะคะ
เรามาทำฮอร์โมนหรือปุ๋ยบำรุงดินกันเลยค่ะ เราจะได้จากน้ำซาวข้าว ถ้าหากว่าไม่มีน้ำซาวข้าวให้ใช้นมสดรสจืดครึ่งกล่องเล็กนะคะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชา ผสมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝาค่ะ คนให้เข้ากัน เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปรดได้เลยค่ะ
การให้ปุ๋ยบำรุงดิน และทางใบเราจะให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนน้ำเราก็ลดได้ทุกวันค่ะเพื่อนๆ รดไปทั้งใบเลยค่ะ แล้วก็โคนต้นด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เราก็ใช้เวลาไม่นานในการที่เราจะเรา ฟื้นฟูเขาขึ้นมานะคะเขาเราชุบชีวิตเขาขึ้นมาเลยแหละค่ะต้นนี้ค่ะนะคะ จากเดิมที่เขาเกือบจะตายนะคะ มีติดอยู่โคนต้นนิดนึง เราก็ใส่ดูแลเขาโดยการให้ฮอร์โมน ให้ปุ๋ยนะคะ ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็สูตรฮอร์โมนตามที่ป้าเคยทำไว้ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เราต้องดูแลตรงโคนต้นนะคะเพื่อนๆ อันตรงนี้ก็อย่าให้มี โคนเน่านะคะ ถ้าหากว่ามีใบที่มันทรุดโทรมหรือเสียหายเราต้องดึงออกนะคะเพื่อนๆดูแลส่วนโคนเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ไม่งั้นก็จะเกิด โคนเน่านะคะ มีผลต่อการเจริญเติบโตของ ของใบด้วยนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เดิมเขาจะเขียวเลยค่ะ อตอนเอาไว้ในร่มนะคะ พอดีว่าเขาอยู่ในในส่วนที่เรามองไม่ค่อยเห็น ก็ขาดการดูแลไปนิดนึง สีเขาจะเขียวเขียวค่อนข้างจะเยอะนะคะ เกือบเต็มใบ ทีนี้พอเราเอามาแบบผึ่งแดดบ้างนะคะ จะทำให้สีเขากระจายส่วนของเป็นสีสีชมพูกระจายออกมาตามกระดูกใบ จะทำให้สดใสขึ้นนะคะ การแก้ไขวิธีนี้ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ตามอพาร์ตเมนต์ก็ตรงขอบหน้าต่างหรือระเบียงจะมีแสงส่องถึงนะคะ วิธีการแก้ไข ใบ ใบของอโกนิมาที่สีไม่สดใสนะคะ ต้นเดิมนะคะ เราตัดออกไปชำส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือเขาก็จะมีตาขึ้น ตาที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยค่ะ ตรงข้อนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละข้อเขาก็จะมีตา ก็จะงอกออกมาเป็นต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องเลี้ยงดูให้ดี รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สองวันครั้งก็ได้ค่ะ สองสามวันครั้งหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยฮอร์โมน อันนี้จะเป็นส่วนของ ต้นที่เกิดจากก้านที่เราเอาไปชำนะคะ ก้านแข็งๆที่เหลือจากตอ เราตัดให้สั้นแล้วเราก็ไปชำ ไปชำไว้แล้วเขาก็จะมี ยอดเกิดขึ้นมาใหม่ตรงตาเขานะคะ เราก็เลี้ยงต่อไป อันนี้เลี้ยงไว้ในกระถางนี้ได้เลยค่ะ เราไม่ต้องแยกอีก เพราะว่าเราแยกส่วนที่เป็นท่อนออกมาแล้วนะคะ ตัดซื้อมาแค่ต้นเดียวแล้วเราก็สามารถที่จะขยายไปได้อีกหลายๆต้นนะคะ พาให้เราร่ำรวยไปเรื่อยๆค่ะ ร่ำรวยต้นไม้ ร่ำรวยความสุขทางใจนะคะ อันนี้ต้นพาร่ำรวยค่ะ